สวัสดีค่ะ นี่ก็จะพามาชมต้นเต้าหู้นะคะ นี่ค่ะ ต้นเต้าหู้จีนนะคะ นี่ค่ะ ถ้าหากใครดูเอ่อ YouTube นะคะ ที่เขาช่องทำอาหารนะคะ นี่ค่ะ ก็จะใช้ใบนี้นะคะมาทำเต้าหู้นะคะ หรือว่าเยลลี่เขียวนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ใบของเขาจะมีลักษณะนุ่มนะคะ เดี๋ยวดูด้านหลัง อันนี้ให้ดูใกล้ๆกัน นี่ค่ะ ด้านหลังเขาก็เป็นประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ยอดเขา ใบเขามีกลิ่นหอมมากเลยนะคะ ใบสามารถเอามาทำชาได้นะคะ ใบเขามีแพคตินเลยทำให้ สามารถทำเป็นวุ้นนะคะ แต่ว่าถ้าหากเราจะทำทานเนี่ย เราก็ต้องใช้ผงด่างนะคะ หรือน้ำด่างช่วยในการช่วยให้เขาจับตัวเป็นก้อนนะคะ โดยถ้าทำ ถ้าดูใน YouTube เนี่ย ก็จะ ทำโดยไม่ต้องผสมแป้ง หรือถ้าหากไม่มีผงด่างนะคะ ก็จะมีมะนาวนะคะ หรือว่าใบของฟักทองก็สามารถที่จะ ทำได้นะคะ นี่ค่ะ ใครอยากได้ต้นพันธุ์ก็สอบถามได้ที่ทางไลน์นะคะ N U Y Z I K A เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง หนึ่ง แปด หก ศูนย์ นะคะ นี่ค่ะ นี่ทำต้นพันธุ์เอาไว้ตรงนู้นนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ต้นนี้ที่เห็นก็ประมาณ สามปีนะคะ อายุนะคะ นี่ค่ะ เขาจะแตกกิ่งมาเรื่อยๆ แรกๆนุ้ยได้มานี่คือแบบล้างรากเลยนะกิ่ง ไม่มีใบเลยสักใบนะคะ นี่ค่ะ กว่าเขาจะฟื้นตัวก็ใช้ระยะเวลาเหมือนกันนะคะ กว่าจะงามแบบนี้นะ นี่ค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่ง นะคะ ใบของต้นเต้าหู้เนี่ย จริงๆแล้วถ้าหากไปดูประวัติของเขานะคะ เขามีอยู่หลายตัว บางตัวใบเล็กใบใหญ่นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็การเก็บของใบเต้าหู้มี มีส่วนทำให้ ต้นเต้าหู้หรือน้ำเต้าหู้ที่เราทำทานนะคะ ที่เป็นเต้าหู้เนี่ย จะเกาะตัวดีไม่ดีเขาที่จีนเขามีช่วงเวลาเก็บด้วยนะคะ แต่นั้น นุ้ยยังไม่เคยทำของที่เมืองไทยนะ เพราะว่ายังมีใบไม่เพียงพอนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เพราะต้นแม่นุ้ยลงขายมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ หมดแล้วนะ นี่ค่ะ ต้นแม่พันธุ์นำเข้า นะคะ นะ นี่ค่ะ กิ่งเขา นี่นะคะ ตอนที่นุ้ยได้มาก็เนี่ยค่ะ เป็นกิ่งนี้นะคะ เนี่ย ตอนที่นุ้ยได้มาเป็นกิ่งนี้ กิ่งแบบเล็กๆ อันนี้ อันนี้เป็นต้นที่เขาแตกมาจากต้นแม่นะคะ เนี่ย เห็นไหมตอ นะคะ ตอนที่นุ้ยได้มาใหม่ๆ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเขาก็ตัดมานะคะ อันนี้แตกตาใหม่ที่ไทยนะ เนี่ยค่ะ แนะนำนะคะ ถ้าหากได้เนี่ย นุ้ยลอง ลองปลูกแล้วนะ นุ้ยว่าปลูกแดดเนี่ย จะดีกว่าปลูกในร่ม เพราะว่านี่เคย ดูในคลิปเนี่ย ของที่ YouTube ที่เขาปลูกกันนะนะคะ ส่วนมากอ่ะ เขาจะปลูกบนเขา แต่จริงๆสามารถปลูกได้ทุกที่เลยนะ อันนี้นี่ปลูกที่ปทุมนะคะ ที่ลำลูกกา นี่ค่ะ สามารถปลูกได้เหมือนกัน แต่หนูรู้สึกว่าตรงจุดที่เขาโดนแดดเนี่ย มันจะงามกว่าที่ปลูกในร่มนะคะ แล้วก็ต้นพันธุ์อีกเหมือนกัน กิ่งเล็กกิ่งใหญ่ก็มีส่วนนะคะ การให้น้ำมีส่วน เหมือนกันหมดเลยนะคะ สำหรับ ต้นเต้าหู้นะคะ เนี่ยค่ะ นะ การทำขนมเนี่ย เวลาสามารถเนี่ย เวลาก็เหมือนกับที่เฉาก๊วยเราตัดเป็น ชิ้นๆนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาล หรือว่าถ้าทำอาหารเนี่ย เขาก็จะมีส่วนมากก็จะใส่ซีอิ๊วนะคะ ซีอิ๊วดำ นะคะ แล้วก็ ใส่ พริกประมาณนี้นะคะ ใส่ซอส นะคะ แล้วสามารถทำได้เลยนะคะ ส่วนใบก็ประกอบอาหารได้ก็คือเอาไปนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ทำทานได้เลย ใบหอมมากจริงๆ นี่เราเอามาทำชาแล้วนะ ตากแห้ง แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยที่จีนเขาจะ เอาใบมาตากแห้งนะคะ แล้วก็บดเป็นผง แล้วก็นำมาทำเป็นส่วนผสมของการขายนะ เขาทำเป็นการค้านะคะ เขาทำเป็นผง แล้วก็คือมันมีเป็นกล่องคล้ายๆกับการชงชานะคะเพื่อนๆ นะคะ แล้วก็น้ำเนี่ยสามารถใส่ในเส้นบะหมี่ได้นะคะ นะคะ นี่นะ นี่ปลูก ไว้ไม่กี่ต้นนะคะ นี่ค่ะ ต้นนู้นก็ยังเล็กอยู่นะคะ นานา ยังไม่โตใหญ่เท่าด้านนี้นะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ดอกเขามีนะคะ ดอกเขาจะมีสีเหลืองแล้วก็สีแดง แต่สายพันธุ์นี้น่าจะเป็นสีเหลืองมากกว่านะคะ เพราะสีแดงนี่ยังหาไม่ได้นะคะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะ วันนี้นี่ก็พามาชมต้นเต้าหู้แค่นี้ละค่ะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ